ริดสีดวงถ่ายยากลดของทอดของมันหรือแป้งนะคะที่มันย่อยยากอย่างเช่นอาหารพวกเนื้อหมูติดมันนะคะพวกผักสดใบเขียวที่ย่อยยากอย่างเช่นผักอ่าอะไรนะ ถั่วงอกนะคะถั่วเขียวกระหล่ำนะคะที่มันแข็งๆนะคะให้ไปต้มกินก่อนนะคะให้ไปต้มแล้วค่อยกินแล้วก็ ริดสีดวงเนี่ย งดทานพวกนมวัวนะคะนมวัวจะทำให้ท้องอืดแป้งน้ำตาลนมวัวงดทาน ต้องกินน้ำเยอะๆเวลากินข้าวเสร็จนะคะให้ไปเดินย่อย ให้กระเพาะมันเคลื่อนไหวนะคะกระตุ้นไฟธาตุนะคะไฟย่อยให้ทำงานพอเราเดินย่อยสัก สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยนะคะการย่อยอาหารมันจะสมบูรณ์แล้วพอย่อยอาหารได้ได้ดีแล้วเนี่ยการขับถ่ายมันก็จะดีส่วนมากคนที่กินกินอาหารเยอะเกินไปนะคะแล้วกินน้ำเยอะ ทำให้ท้องอืดอาหารย่อยไม่ดีไม่สมบูรณ์จะทำให้ท้องผูกนะคะแล้วก็ให้ไปเล่นฮูลาฮุปนะคะฮูลาฮุปแบบหมุนนะคะทุกวันวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีจะทำให้ตรงบริเวณท้องอะค่ะมีการเคลื่อนไหวนะคะนี่คือการเพิ่มไฟธาตุหรือใช้กระเป๋าน้ำร้อนถุงน้ำร้อนนะคะมาประคบที่ท้องเพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้ท้องมันอุ่นนะคะคนที่ท้องเย็นคือทำแบบย่อยไม่ดีนะคะคนเป็นกรดไหลย้อนเงี้ยก็เอาใช้ถุงน้ำร้อนนะคะมาประคบได้นะช่วยเรื่องของการย่อยเช่นกันกินภู่หลานควบคู่กันไปได้นะคะช่วยช่วยในเรื่องของการถ่ายพิษหรือของเสียที่อยู่ในลำไส้เป็นอุจจาระเก่าๆนะคะที่มันสะสมอยู่เนาะลองไปใช้ดูหรือถ้าถ่ายไม่ออกจริงๆยุ้ยไม่อยากให้กินอาหารเสริมอะไรนะคะ คุณไปซื้อที่สวนทวารมาลองใช้อยู่ยี่ห้อไหนก็ได้ยี่ห้อยูนิซันก็ได้อันเนี้ยคือมันเป็นน้ำเกลือนะคะใส่เข้าไปในในรูทวารนะคะแล้วก็ปล่อยสักประมาณครึ่งหนึ่งไม่ต้องใช้แบบ ทั้งหลอดนะคะถ้าใช้ทั้งหลอดมันจะมวนท้องนะอย่างถ้าแบบอึดอัดมากถ่ายไม่ไหวจริงๆใช้สักประมาณหนึ่งส่วนสี่ของหลอดหรือใช้ครึ่งหลอดก็ได้ค่ะมันจะทำให้เราถ่ายง่ายน้ำเกลือตัวนี้มันจะไปละลายละลายพวก อุจจาระเก่าที่มันอยู่นะคะทำให้แบบมันไม่แข็งนะคะลองไปใช้อยู่พยายามอย่ากินพวกส้มแขกหรืออะไรที่ที่มันทำให้แบบยาถ่ายอะค่ะมันจะทำให้ธาตุเราเสียนะคะ